สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับเขาอีกแล้วเนาะเขาอยู่ Play Puzzle ค่ะวันนี้เนี่ยเขาจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวทะเลสงขลาเนาะซึ่งเป็นทะเลบ้านเกิดเขาเองเนาะเนื่องจากแบบเขามาฉีดยาพอดีเนาะเขาก็ถือโอกาสมาแวะทะเลซะเลยให้เพื่อนๆดูเนาะ ซึ่งบรรยากาศเนี่ยคือคนไม่ค่อยมีเท่าไหร่เนาะเพราะว่าเนื่องจากแบบโควิดด้วยอะไรด้วยเนาะแต่เขาอะอยากให้เพื่อนๆมาดูบรรยากาศไว้ก่อนเนาะเผื่อใครอยากจะมาเที่ยวสงขลาเนี่ย ต้องมากันเป็นแก๊งนะบอกเลยว่าถ้ามาเป็นแก๊งอะที่เนี่ยเขาจะเน้นเที่ยวแบบว่าซื้อของกินซื้อของฝากแล้วก็ ถ้าแบบเป็นคนต่างประเทศเข้ามาเที่ยวอะเขาจะมาเน้นกินล้วนๆเลยเพราะว่าของที่เนี่ยอร่อยมาก มีหลายที่นะที่อร่อยแต่ว่าช่วงนี้โควิดเนาะเขาก็ อาจจะไปถ่ายให้เพื่อนๆไม่ได้เนาะเพราะบางร้านเนี่ยก็คือยังปิดอยู่บางร้านก็คือ ไม่ให้บริการอะไรอย่างงี้เนาะก็จะ ถ่ายได้แค่ทะเลให้เพื่อนๆดูเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่เขาก็เดินสำรวจพื้นที่ไป ประมาณหนึ่งแล้วเนาะ ถ้ามาที่นี่อะ ต้องไปที่ต้องไปขอพรที่นางเงือกด้วยนะเพราะว่า ถ้าใครขอพรที่นางเงือกอะจะสมพรปรารถนาหลายๆอย่างเลยแล้วก็ถ้ามาที่เนี่ยถ้าไม่มาถ้าไม่ไปขอพรที่นางเงือกอะก็เหมือนมาไม่ถึงอะ เขาก็จะพูดกันแบบนี้เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเกาะที่เขาถ่ายให้เพื่อนๆดูอะจะเป็นเกาะหนูเกาะแมวเนาะก็ลองไป เที่ยวดูลองไปหาทริปเที่ยวกันดูเนาะ ซึ่งที่เนี่ย มันก็สวยเหมือนกันนะเพื่อนๆ นี่ดูสิบรรยากาศดีมาก รอบๆก็คือโอเคเนาะ อันนี้คือหมุนกล้อง <chuckles> เขาก็แบบพยายามแบบถ่ายแล้วก็เก็บรายละเอียดมา เท่าที่เก็บได้เนาะก็จะเป็น ประมาณแบบนี้แหละจ้ะ ส่วนถ้าสมมุติใครมากับเพื่อนเนี่ยเขาแนะนำนะพาเสื่อมาด้วยเนาะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆรู้จักเสื่อกันหรือเปล่าหรือว่าเขาเรียกเขาเรียกเสื่อหรือเปล่าหรือว่าผ้าปูก็ได้เนาะ พาแบบพากันมาแบบปูรองแบบนั่งเล่นอะไรแบบนี้เนาะเพราะแถวนี้เขาก็ จะเป็นไลฟ์สไตล์แบบนี้มากกว่าเนาะ แล้วก็ของกินน่ะเขาก็จะมีขายตามข้างทางเนาะ แต่ ก็อย่างที่ว่าเนาะโควิดเนาะก็ไม่ค่อยมีเท่าไรมันก็มีร้านอะแต่ว่ามันมีน้อยมาก เพราะทุกคนก็ต้องระวังตัวเองไอ้ตรงนี้จะเป็นหางพญานาคเนาะส่วนหัวพญานาคเนี่ยจะอยู่อีกที่หนึ่งเนาะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้พาเพื่อนๆไปดูเนาะก็อาจจะให้เพื่อนๆดูได้เท่านี้เนาะ นี่ถ้าว่ายังไงก็ อันนี้คือเขาเดินหาของเนาะ อืม ถ้าถามว่าที่นี่บรรยากาศดีไหม ก็ถือว่าดีนะ ถ้าว่ายังไงเขาก็ขอจบการแนะนำทะเลบ้านเขาไว้เพียงเท่านี้นะ เขาก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะ แบบก็มีเขินๆบ้างอะไรบ้างเนาะ ยังไงก็หมดช่วงโควิดก็มาเที่ยวกันเยอะๆนะ ยังไงก็กลับบ้านแล้ว บ๊ายบายค่ะทุกคน ฝากช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้เขาด้วยนะ บ๊ายบาย